สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
อ่านหนังสือครับ
โชว์เลยไหม <laughs> วันนี้จะมาอ่านนิทานเรื่องอะไรเล่าให้ฟังกันหน่อย
หมาจิ้งจอกกับนกกระสาครับ
หืม
หมาจิ้งจอกกับนกกระสาครับ
โอเคงั้นอ่านให้มาหมาฟังนะ
หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง จับปลาได้ที่ริม น้ำตก มันดีใจมาก
จบแล้ว
เพราะ ท้องกำลังหิวและไม่ได้กินปลามานาน เนื่องจากมัน กำลังหิวมาก มันกินปลาด้วยความ ตะ กะ
ครับ
ส่ง ผลให้มีการ ปลาชิ้นหนึ่ง
หืม ส่งผลอะไรนะ
ส่ง ผล ให้มี ก้างปลา
อืม
ชิ้นหนึ่งติด คอ มันเขา สร้าง ความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก มัน วิ่งไปวิ่งมาโดยความเจ็บปวด ใน ละแวก
หืม
นั้น
ในละแวก
ในละแวกนั้นมีนกกระสา อยู่ตัวหนึ่ง หมาจิ้งจอกรีบวิ่งไปขอร้องเจ้าช่วย ใช้ปาก ลงไป จิบ ก้างปลาที่ติด คอของ ข้าให้หน่อยสิ แล้วข้าจะให้ รางวัลอย่าง งาม จริงหรือ งั้นข้าช่วยเจ้าก็ได้นกกระสาตอบ ตกลง มัน ค่อยๆใช้ ตรง โอย
หืม
โอย
ไหนขอดูหน่อยครับ
ใช่โอยไหม
ไม่มีความหมายนะ
อาโอยอโอย
โอ้ยเหรอ ไหน
โอย
ไหนชี้สิคำไหน จะงอย
จะงอย
ใช่คำนี้ยากหน่อยครับ
จะ
มันใช้จะงอย
มันใช้จะงอย ปากที่แหลมยาวลงไป คีบกลาง ก้างปลาที่ติดคอหมาจิ้งจอก
หน้านี้ไม่ใช่เหรอ อ่ะ เลื่อนโซฟาไปหน่อยภูจะได้นอนได้
ข้าช่วยเจ้า ตามที่สัญญาแล้วนะไหนล่ะเจ้าจะให้อะไรข้าเป็นรางวัลนกกระสา ถามหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกตอบกลับไปว่า อะไรกันที่เจ้า เอา หัว ข้าไป ในป่า
เอาหัวเข้าหรือเอาหัวข้านะ
ใน เอา หัว ของเขาไป
เข้า
ขอของเข้าไป ในป่า ข้า แล้วข้ายัง ปล่อยให้เจ้าเอารางวัลออกมาได้ ก็ถือเป็นการให้รางวัลแล้วล่ะ พูดจบมันก็เดินจากไป มันบอกว่าอะไรอะ หมดแล้ว แล้วมันบอกว่าอะไรของมันนะ
นิทานเรื่องนี้สอนว่าอะไร
อ๋อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีสารจะให้
ไม่มีสัจจะหรือเปล่า
ไม่มี
ใช่ไหมหรือว่าอะไรขอดู
จอจานะ
สอแม่นอากาศจอจานใช่ไหม
จออะจอ
สัตว์
สัตว์
จออะจะ
จะในหมู่คนด้วย
คนชั่ว
คนชั่ว จบแล้ว
อืมจำได้ไหมที่เมื่อกี้ตอนแรกหมาป่าเขาเป็นยังไงเขาหิวมากเขาเลยไปกินอาหารใช่ไหมครับ พอเขากินอาหารเสร็จปุ๊บเป็นยังไง
ใช่ มันมีก้างคอ
ก้างปลามันทำไม
ก้างปลาคืออะไร
อ้าวก้างปลาไม่รู้จักเหรอ
ไม่นะ กระดูกปลา
อืมก้างปลามันติดคอสุนัขใช่ไหมครับ
หมาจิ้งจอก
อ่าแล้วมันทำยังไง
มันขอ
ตอนที่มันไม่สบายมันขอร้องให้คนอื่นช่วยเหลือใช่ไหม
นกกระสา ใช่ แต่ทำไมมันไม่แจกรางวัลนะ
แล้วก็ แล้วก็สัญญาว่าอะไรจะอะไร
จะให้รางวัลแต่มันไม่แจก
อืจะให้รางวัลกับคนที่ช่วยเขาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เลยไปเจอนกกระสา
แต่ รางวัลหายไปไหนอะ
ก็เขาโกหกไงเข้าใจไหม
รางวัลอยู่ในปากเอง
ใช่ไหม
รางวัลคือปลา ปลาที่อยู่ในปากตัวเอง
แล้วความจริงแล้ว เจ้าสุนัขจิ้งจอกเขาสัญญาไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ รางวัลก็อยู่ในปากตัวเองใช่ไหม
นิทานเรื่องนี้นะครับก็เลยสอนว่า ไม่มีสัจจะในหมู่คนชั่วความหมายก็คือ คนที่นิสัยไม่ดีอะครับเวลาเขาพูดแล้วอะเขาจะไม่ทำเข้าใจไหม
เข้าใจ
คนที่ ไม่ตั้งใจอะเขาก็จะ พูช่วยนี้หน่อยนะเดี๋ยวให้เงิน2 บาท พอภูช่วยแล้วเขาเป็นยังไง
ให้0 บาท
ใช่เขาไม่ให้เลยเขาโกหกเราเข้าใจไหม
ได้แต่ขนม
เขาอาจจะไม่ให้อะไรเราเลยไม่ให้ตามที่เขาเคยบอกว่าจะให้เข้าใจไหมครับ
ก็ใจ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย